เรียนออนไลน์หน้าสดไม่ work ครูใช้ให้เปิดกล้องเลี่ยงก็ไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีแก้ ไม่ต้องง้อคอมพิวเตอร์แต่อย่างใด โดยการเพิ่มฟิลเตอร์ใน GoogleMeet บนโทรศัพท์มือถือนี่แหละฮะ ก็เป็นระบบปฏิบัติการ Android ถ้าอยากรู้ว่าผมทำยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ ปุ่มกระดิ่ง แล้วก็ปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ แล้วก็ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ขั้นแรกเนี่ยให้เข้าไปโหลด Kiwi Browser ก่อนนะอ่ะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะโหลดมาจาก Google Play Store นั่นเอง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะโหลดเป็นอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองนะฮะ โอเคฮะ ต่อไปก็ให้กดเข้าไปที่ Kiwi Browser นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะมาโผล่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะฮะ ให้เราทำการค้นหา Chrome Web Store นะฮะ พิมพ์ค้นหา Chrome Web Store ไปได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมของผมมันจะขึ้นมาแล้ว ก็พิมพ์ตามนี้เลย นี่ครับผม รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็กดมาที่ Chrome Web Store นะฮะ ของ google dot com นั่นเองนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นเราก็เข้ามาที่ค้นหาในร้านค้านั่นเองนะครับ อยู่มุมซ้ายด้านบนนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผม zoom ให้ดู ตรงนี้เลย ทีนี้ให้เราค้นหา filter for Googlemeet นะฮะ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว จากนั้นเนี่ยให้กด filter for Googlemeet ตัวที่สองนะ ตัวสีแดงนี่เลย กดเข้าไปเลยครับผม แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะฮะ ก็ให้กดเพิ่มใน Chrome นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินด้านบนเลย แล้วก็กดตกลงให้เขาไปนะครับผม หลังจากที่เรากดเพิ่มใน Chrome เสร็จแล้วนะฮะ ให้เรามากดสามจุดด้านบนได้เลย แล้วก็ติ๊กเป็น Site Version Desktop นะฮะ โอเค รอให้เขาโหลดแป๊บหนึ่ง จากนั้นเมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ค้นหาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้พิมพ์ว่า meet dot google dot com นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็กดค้นหาไปเลยนะฮะ นี่มันก็จะเข้ามาตรงหน้า Meet ปกติเหมือนที่คุ้นเคยแล้ว แต่คือที่สำคัญเนี่ย มันจะมีแถบหนึ่งสีน้ำเงินตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมานิดหนึ่ง ก็ตรงนี้นะฮะ ที่เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนฟิลเตอร์เปลี่ยนอะไรได้นั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ให้ทำการเข้าห้องประชุมไปปกติเลย เอาลิงก์มากรอกว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะ ก็โอเคนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้า meet dot google dot com เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คือผมแอบไปพลิกหน้าจอมานิดนึงนะฮะ จากเดิมที่เป็นแนวตั้ง เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดขึ้นนั่นเองนะฮะ ให้เราทำการกดเข้าร่วมไปเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเข้าร่วมชั้นเรียนตามปกติเลยครับผม รอให้เขาโหลดนิดนึงนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราเห็นว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมฮะ ก็ให้ไปกดที่แถบสีน้ำเงินนะฮะ กดไปตรงที่มันมีเหมือนเครื่องหมายบวกนะ กดไปเลย แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ขึ้นมาให้เลือกนะฮะ ก็หลายแบบอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกดไปสักอันนึง อ่า ผมชอบอันนี้กดกดอันนี้ไปเลยแล้วกัน เห็นไหม มันก็เปลี่ยนแล้ว สมมุติถ้าผมกดอันนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะฮะ จากนั้นก็ให้กดกากบาทตรงนี้ออกไปได้เลยครับผม เห็นว่าฟิลเตอร์ผมก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะ จากเดิมที่แบบมันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มันก็เริ่มมีฟิลเตอร์ขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ถ้าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ เราก็แค่กดไปที่แถบเดิมนะฮะ โอเค กดที่มันมีเครื่องหมายบวกนะฮะ แล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนฟิลเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ก็จะเปลี่ยนได้หลายแบบอยู่นะฮะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เออผมลืมบอกไปว่ามันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะฮะ ตรงที่เป็นรูปหน้าคนนะฮะ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันสามารถเลือกสติ๊กเกอร์ขึ้นมาได้ แต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้กล้องเนี่ย lag นะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่เครื่องหรือว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์ยังไง ก็ไม่รู้นะฮะ ว่ามันจะ lag ๆแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน โอเคผมเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นตัวไหนตัวนั้น อ่ะไอหมวกแดงๆนี่ก็ได้นะ โอเค มันเลือกไว้แล้วเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราผมจะกดออกไปเลย เห็นไหมว่าภาพตอนที่ผมกำลังเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะ lag ๆแปลกๆนะฮะ ซึ่งนะอันนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดนะฮะ นี่เห็นไหม มันจะ lag มากเลย ก็แนะนำให้ปิดไปจะดีกว่านะฮะ โอเค ปิดก็กดที่ none นะฮะ แล้วก็กดกาออกไปเลย แต่สำหรับฟิลเตอร์เนี่ย มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะ โอเค ลิ้นพันนิดหนึ่งอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการใส่ฟิลเตอร์ในมือถือนั่นเองนะ GoogleMeet สำหรับเรียนออนไลน์ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนฟิลเตอร์ของ GoogleMeet ในโทรศัพท์มือถือ Android นะฮะ ก็ไม่ต้องง้อคอมพิวเตอร์อีกต่อไปนะฮะ ซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบอย่างแน่นอนฮะ ซึ่งถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แชร์ไปเพื่อนๆได้มาเล่นฟีเจอร์ใหม่ๆ ล้ำๆของ GoogleMeet ในโทรศัพท์มือถือที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้แต่ผมทำได้นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกระดิ่งแล้วก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย